โคตรสุดส่องความเห็นชาวเกาจำนวนเวลาซ้อมในแต่ละวันของ BLACKPINK ช่วงที่เป็นเด็กฝึกนั้นโคตรสุด โดยมีชาวเกาเอาคลิปสัมภาษณ์ของสี่สาวในรายการคาพูเคริโอคีของเจมส์คอร์เดนเล่าชีวิตเด็กฝึกที่พวกเธอฝึกซ้อมตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึงตี 2ทุกวันโดยทั้งสี่สาวจีซูเจนนี่โรเซ่และลิซ่าพูดะคุยถึงชีวิตของแต่ละคนที่เริ่มเป็นเด็กฝึกตั้งแต่ 10 ปีที่แล้วกิจวัตรประจำวันที่ต้องตื่น 9 ถึง 10 โมงแล้วเริ่มซ้อมร้องเต้นเรียนภาษาและอื่นๆถึงตี 2ของทุกวันไม่เว้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์มาจนถึงปัจจุบันที่ BLACKPINK กลายเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่ทำลายสถิติโลกเอาไว้มากมาย โดยความเห็นชาวเกาหลีกล่าวว่า นี่คือเหตุผลแห่งความสำเร็จลิซ่าน่าทึ่งมากเธอมาเกาหลีตอนอายุ 14 ปีทุกคนรอบตัวเธอพูดภาษาต่างประเทศและเธอก็ฝึกฝนในสไตล์ YG ที่เข้มข้น ตอนนี้พวกเธอประสบความสำเร็จแล้วด้วยนะแต่ตอนนั้นแทบไม่มีอะไรรับประกันเลย ดังนั้นเมื่อลิซ่าเข้าร่วมต้นสังกัดครั้งแรกเธอพึ่งพาเจนนี่มากเพราะเธอเป็นเด็กฝึกหัดเพียงคนเดียวที่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ แน่นอนว่าทุกคนมีช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่ลิซ่าคงมีช่วงเวลาที่ยากลำบากจริงๆฉันพูดภาษาเกาหลีไม่ได้เลยอดไม่ได้ที่จะสงสัยว่าฉันเหงาและกลัวแค่ไหนทุกวันนี้เด็กเกาหลีแสดงความคิดเห็นแสดงความเกลียดชังในวิดีโอของลิซ่าทุกรายการะและมันเป็นเรื่องร้ายแรงจริงๆเขายังใช้คำที่ฉันไม่อยากพูดด้วยซ้ำฉันคิดว่าเธอโดนอิจฉาและเกลียดชังเพราะเธอนั้นทำได้ดีและประสบความสำเร็จมาก ฉันคิดว่าเรามีเด็กที่ใจร้ายและมีปัญหาบุคลิกภาพจำนวนมากในโซเชียลจริงๆนี่ไม่ใช่สิ่งที่บริษัทบังคับให้ฉันทำพวกเขาฝึกฝนอย่างบ้าคลั่งตามความประสงค์ของพวกเขาเองดังนั้นมันจึงประสบความสำเร็จ พวกเขาฝึกฝนเช่นนั้นและมีเพียงสิ่งที่ดีที่สุดในหมู่พวกเขาเท่านั้นพวกเขาได้รับเลือกและเตรียมเดบิวต์และพวกเขาก็แสดงทักษะที่ยอดเยี่ยมตั้งแต่ต้น มันสุดยอดจริงๆมีเหตุผลที่ทำให้ BLACKPINK ได้รับความนิยมมากอายุน้อยขนาดนั้นก็ฝึกถึงตี 2ทุกวันฉันเดาว่าคุณต้องมีความพิเศษในระดับนั้นจึงจะประสบความสำเร็จ ใครเคยเต้นจะรู้ดีว่าถ้าคุณฝึกซ้อมหนักมากเป็นเวลา3ชั่วโมงสมองของคุณจะหยุดทำงานและแขนของคุณจะเริ่มสั่นคุณทำอย่างนั้นตลอดทั้งสัปดาห์ได้ยังไงความสำเร็จไม่ใช่สำหรับทุกคนจริงๆมันค่อนข้างน่ากลัวที่จะคิดว่าเด็กๆคนนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนส่วนบริษัทไม่รับผิดชอบต่อชีวิตในอนาคตของเด็กฝึก ดังนั้นพวกเขาจึงฝึกฝนอย่างหนัก อาลิซ่ามาเกาหลีตอนที่เธอยังเป็นเด็กจริงๆแต่ถ้าคุณลองคิดดูนักเรียนมัธยมปลายจะตื่นตอน 8 โมงและเริ่มเรียนตอน 9 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มนะ ฮ่าฮ่านั่นก็จริงนะการเรียนแบบนั้นไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำเงินได้มากมายเหมือน BLACKPINK ผู้ที่เรียนแบบนั้นและอยู่ในอันดับต้นๆจะได้รับเงินเป็นจำนวนมากแม้ว่าจะไม่มากเท่า BLACKPINK ก็ตามเช่นเดียวกับเด็กฝึกหัดไอดอลพวกเขาฝึกฝนเหมือนกันและผู้ที่ประสบความสำเร็จโดยการทำงานหนักก็ทำเงินได้มากมาย ไอดอลทุกคนมีรายได้พอๆกับ BLACKPINK เลยเหรอถ้าให้เปรียบเทียบให้ชัดเจน BLACKPINK พวกเขาเป็นเหมือนหมอหรืออัยการ มันก็จริงเช่นกันฮ่าฮ่า ไม่เหนื่อยได้ยังไง ได้ยินมาว่าที่พักแย่มากจนเจอแมลงสาบเต็มเลย มันน่าทึ่งมากฉันคงทำไม่ได้ มันยากจริงๆ เส้นทางสู่ความสำเร็จนั้นยาวและยากลำบาก เหตุผลที่ฉันไม่เชื่อเมื่อได้ยินว่าหลานสาวของแชบลเป็นไอดอล พวกเธอยึดมั่นในสิ่งนั้นได้อย่างไร เจนนี่แม้จะมีชีวิตที่ดีแต่เธออยากเป็นนักร้องมากขนาดนั้นเธอไม่มีทางเลือกอื่น เธอบอกว่า mindset เธอคงตายแน่ถ้าไม่ได้ทำสิ่งนี้ แม้ว่าฉันจะไม่ใช่แบล็คพิงค์แต่ฉันก็คิดว่าฉันจะประสบความสำเร็จถ้าฉันมีทัศนคติแบบพวกเธอ มีคนบอกว่าลิซ่าเป็นเคป๊อปหรือเป็นคนไทยแต่คุณรู้ไหมว่ามันยากแค่ไหนในการมาต่างประเทศและอยู่ห่างจากพ่อแม่ตั้งแต่อายุยังน้อย พวกคุณที่ผ่านเรื่องราวทั้งหมดนั้นมาและเดบิวต์ในฐานะ BLACKPINK อย่างภาคภูมิใจและทำให้เคป๊อปเป็นที่รู้จักกำลังพูดถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออะไรก็ตามคุณทำงานได้ดีแค่ไหนลิซ่ามีสไตล์การร้องเพลงที่เธอต้องการและอยากจะทำ ดังนั้นเธอจึงสร้าง Rockstar และ New Woman และแฟนๆ ก็สนับสนุนลิซ่าขอโทษนะพวกโง่ที่เกลียดลิซ่าไอดอลที่คุณชอบก็แค่คนที่เตร่ไปทั่วประเทศขอบคุณลิซ่าจริงๆที่ทำให้เคป๊อปเป็นที่รู้จัก หากดูจากคอมเมนต์ก็พบว่ามีคอมเมนต์ดูหมิ่นลิซ่าเยอะมากว่ากันว่าทั้งหมดเริ่มต้นจากพฤติกรรมอันเลวร้ายของแฟนๆของลิซ่าก่อนอื่นคนเกาหลีมักจะไม่แสดงความคิดเห็นเชิงลบต่อสมาชิกชาวต่างชาติฉันแค่ไม่สนใจถ้าสนใจก็จะเป็นคอมเมนต์เชิงบวก ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรทำไมคุณถึงวิจารณ์ลิซ่าและโปรดอย่าวิพากษ์วิจารณ์ไปที่ตัวลิซ่าลิซ่าเป็นผู้นำเคป๊อปมานานแล้วและเธอก็วางตัวดีคุณไม่รู้เหรอหรือคุณแค่พวกอิจฉาหรือพวกขี้แพ้เป็นไปได้ไหมที่คนธรรมดาจะฝึกซ้อมได้นานขนาดนั้นโดยไม่ได้รับการยืนยันว่าเดบิวต์และไม่สามารถไปโรงเรียนได้อัศจรรย์จริงๆสาวฮอตอย่างเจนนี่ฝึกฝนอย่างกับวัวกับควายที่ YG มา 5 ปีนั่นคือวิธีที่พวกเขาทำแต่เฮลส่งเด็กที่ฝึกแค่ 2 เดือนแล้วมาปั่นการตลาดเอา พวกเธอยังฝึกซ้อมในโรงอาหารด้วยโดยโรเซ่เล่นกีตาร์ร้องเพลง